เลยก็ได้ไม่เป็นไรหรอกถ่ายเลย
เอาละครับสวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะผมบอสโนเกมเมอร์ทีวีนะฮะ
กับบาลาลูน่าตัวเนลิโกฮะ
ครับผมเรากำลังอยู่ในดันของรูเทอร์นะฮะดันลับ สอง เอ็กซ์ นะฮะในโหมดรูเทอร์นะฮะ ทุกเจอนะฮะทุกทีนะฮะ
พวกเจอ
ทุกเจอนะฮะมันเป็นทุกเจออยู่แล้วนะฮะมันไม่ได้เจอร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ
อ๋อ โอ้โหแม่งฝึกใช้ได้จริงดูเวลมอนเลยครับ
มอนถึกสุดๆนะฮะ มอนเวลหกสิบนะฮะเอาค่าเฉลี่ยของเลเวลกลุ่มเราไป
ดูเวลมอนเดี๋ยว อืม
รวมนะฮะ ถ้าเกิดปกตินะฮะห้าสี่ทั้งทีมเราจะเจอ
แล้ว
monster เวล หกเอ็ดนะฮะ
แต่นี่มันมีคนห้าสิบอยู่คนหนึ่ง
แต่นี่โชคดีนะฮะมีห้าสิบคนหนึ่งนะฮะเราก็เลยรอดไปเจอหกเอ็ดไปนะฮะเจอแค่หกสิบนะฮะไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่
เออ ก็ไม่ <laughs> เป็นอย่างนี้นี่เองแม่ เพิ่งจะรู้ โอ้ยดูดดูด
ต้องใช้ท่าไม่ตายว่าเล่นนะฮะอย่าไปเสี่ยงดีกว่านะฮะตายไม่คุ้มนะฮะชีวิตมีชีวิตเดียวหรือเปล่า
โรเดอร์ อ๋อ
ไม่นะฮะมีร้อยสี่สิบสองชีวิตนะฮะของผม
โอ้โหแม่ง เดี๋ยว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  มอนมอนบัฟมันเยอะไปไหนวะเนี่ยเฮ้ย
เยอะสุดๆนะฮะเยอะสุดๆนะฮะ มีมอนในตำนานยังโผล่มาอยู่เหมือนเดิมนะฮะ รู้จักไหมฮะมอนในตำนานนะฮะโผล่ได้ทุกที่นะฮะ
อะไร
คุณวิลเลียมนะฮะ
อ๋อ มาอีกแล้ว
วิลเลียมโปรุนะฮะโผล่ได้ทุกที่นะคุณแค่เก็บ buff fail เท่านั้นเองนะฮะ
โอ้ยวิลเลียมโปโล
buff area fail นะฮะ
ไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกแต่ไอ้พวกแบบ ป้องกันหายห้าสิบเปอร์เงี้ย โจมตีหายห้าสิบเปอร์เงี้ย
อ๋อนั่นไม่เป็นไรนะนั่นเรื่องเล็กๆนะฮะ ปะ
เล็กตรงไหน ไม่ไหวงั้น
ผมแย่แล้วนะฮะถ้าทางจะเจอมอน super armor ตัวหนึ่งกับกันเวทตัวหนึ่งนะฮะ
นะครับปล่อยไว้ปล่อยไว้เออเอาเข้าไปเออ อืมมันจะทั้งชกกันกายภาพทั้งป้องกันตัวเองเยี่ยมอะไรเนี่ยครับ ฮะ โอ้ย เก็บยายักษ์ก่อนเอ้ายายักษ์กลายเป็นยาเล็กซะงั้น ยาเน่ายาบูด
ในยา speed นะฮะ
มันให้ลง
buff นะ
เงื่อนไข quest นี่มันอะไรนะ
ต้อง buff นะ เงื่อนไขนี้นะฮะไอ้ค่าบอสสองตัวเอาของสองชิ้นจากบอสดันลับนะฮะ
เออคงไม่ได้ทำแล้วล่ะ
ในโหมด hell ขึ้นไปนะฮะ
stamina จะหมดแล้ว
แต่ถ้าทางรอบหน้าคงไม่ได้ลงแล้วนะฮะ stamina ไม่พอแล้วนะฮะ
ไม่พอ
ศึกนี้ท่าทางจะแย่นะฮะ
ไม่เป็นไรค่อยมาลง
ตอนนี้จะขอบอกไว้เลยนะฮะ frame rate วิ่งอยู่แค่สิบแปดนะฮะ
ทำไมอ่ะทำไมมันวิ่งแค่นั้นน่ะ
lag ครับ
โอ้แหลกได้ไง
คนเยอะนะฮะ skill กระจายเลยนะฮะ
อ๋อ อืม นั่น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 ติดลมติดลมฟันติดลม
วงนิดเดียวนะฮะตัวเล็กอยู่ ไม่ต้องห่วงเรื่องวงเล็กวงใหญ่นะฮะ
โอ้ยหนูหนู
การดูดยังเหมือนเดิมนะฮะ ไม่โดดขึ้นมาฟ้าตัวนั้นน่ะ
ตัวนั้นมันติดพุงเนี่ยมันอ้วน <laughs> มันก็อ้วนทุกตัวเนี่ย
หนูกินวัวนะฮะหนูพวกนี้
หนูกินวัว
กินอะไรมาทำไมตัวใหญ่กินเนื้อวัวนะวัวบ้านะ
เอาเข้าไปเอาเข้าไป อัดเข้าไป
เจริญแล้วฮะหนู
เอาเยี่ยยิบหาย
หนูกันเวทนะฮะ
ป้องกันป้องกันหายป้องกันหายไปห้าสิบเปอร์โอ้ตายแล้วตายตายตาย
ผมทำอะไรมันไม่ได้นะมันกันเวทนะฮะ
โอ้โห เอาเอาเอ้ยระวังระวังจะตายแล้วเอานั่นไง
ชีวิตตายนะฮะ
ดาเมะเลย <laughs> ดาเมะเลย
ไม่เป็นไรฮะชุบเยอะเกิดใหม่ได้นะฮะ คุณมุงนะฮะยืนยันเกิดนะฮะ
ผู้ชมจะมองเห็นชุบมา <laughs> มองไม่เห็น อืมทั้งถึก
ผมบอกแล้วนะการแคสผมจอเต็มนะฮะ ผมจอเต็มนะฮะเห็นเห็นทุกอย่างนะฮะเห็นทุกอิริยาบถ
เอ้ยดู เห็นทุกอย่าง
ในนี้นะฮะ อย่านะฮะอย่าเปิดครึ่งจอนะฮะ ไม่เกี่ยวกันนะไม่ใช่เกมผีนะฮะ
ต้องดูเต็มจอต้องดูเต็มจอ <laughs> ถึกเวอร์
มันกันเวทนะฮะ ซึ่งผมทำอะไรไม่ได้นะฮะช่วยใครไม่ได้เลยนะฮะ
แล้วเปิดจังเบรกเฟลทำไมอะเนี่ย
โดนนะฮะโดนไปปลายนะฮะ กันเวทอีกแล้ว
เจอเจอมอน buff เยอะอย่างนี้แสดงว่าต้องมีอะไรดีๆ drop แน่เลยครับอย่างแว่นตาอะไรเงี้ย
หวังว่านะฮะหวังว่าจะมีอะไรดีๆนะผมอยากได้แว่นตาที่นี่เหลือเกินนะฮะ
แว่นตา เออแว่นตารีฟนะครับ
มันจะทำให้ผมเข้าใกล้คนคนหนึ่งได้นะฮะ
เออ ไอคนคนหนึ่งที่ว่านี่จาก บาสบูใช่ไหม
ใช่นะฮะ
คน เดี๋ยวก่อนคนดูเขาจะรู้เหรอบาสบูคืออะไร
เขาไม่รู้หรอกฮะผมถึงได้บอกไงครับว่าเข้าใกล้คนคนหนึ่งได้นะฮะ คนที่รู้ก็จะรู้นะฮะว่าแว่นนี้เหมือนเหมือนกับของใครนะฮะ คนที่ไม่รู้ก็จะไม่รู้นะฮะ
ผมรู้อะครับผมเล่นอยู่เกมนั้นเนี่ย
ผมไม่เคยเล่นนะฮะ ผมไม่เคยเล่นนะแต่ผมรู้ได้ไงฮะผมมีการ์ตูนนะฮะ
อ๋อไม่เพิ่งจะออกมาไม่นานเนี่ย
รู้จักตั้งแต่ก่อนเมะจะออกนะฮะ
โอ้ยโอ้ย อืมมาเลยดูดเข้ามาให้หมดอืม คิรัว ตายตายตาย
เด็กมัดทำให้นึกถึงแลกหน้าเกินนะฮะตีแล้วดูดเลือดได้นะฮะ
เออคนดูเขาจะรู้จักเหรอครับแล็กหน้าคือใครครับ
เขาคือคนคนหนึ่งนะฮะ
อ๋อคนคนนึงอีกแล้ว แต่ถ้าใครเล่นลอตาลอตาก้าก็น่าจะรู้อยู่นะ เพราะว่า
น่าจะรู้นะฮะ
ฟิกมาหมดเลย เอามาหมดเลย
หมดแล้วยังไม่หมดนะฮะ
ยังไม่หมดนะฮะยัง
ยังไม่มีคนคนหนึ่งที่ผมอยากหาแว่นได้นะฮะ
อ๋อแต่ผมว่าน่าจะมาแน่ๆเลย เพราะว่ามันมันปิดเอาไว้สองตัวละครเนี่ยตัวละครหนึ่งน่าจะมาจากไอ้ Guilty Gear นะ ดิตี้
เป็นไปได้อยู่นะฮะ
เออ อีกตัวหนึ่งไม่ไม่นูก็แลมด้าครับ ไม่แลมด้าก็มิว โอ้ย จริงอีกแล้วแล้ว
เขาเอามิโลมานะฮะ
อืมโอ้โหเฟืองเฟิงกล้องหงกล้องหีตกมาเต็มเบย
ครับผม ลองย่อยขยะกันดีกว่านะฮะ
จะหลวดมาแล้วครับ
ไม่เป็นไรครับเจ็บนะฮะ
ไม่กลาง Atomic Field ครับห้วยเอ้า
ไม่มีแล้วนะฮะ
แม่งเฟืองมาอีกแล้ว
สังเกตท่านผู้ชมทุกท่านจะเห็นนะว่าผมไม่มี Atomic Field แล้วนะฮะ
เอ้าทำไมทำอย่างนั้นเนี่ยเฮ้ยไม่มีให้เกิด
ผมใส่จังเบดมาแทนนะฮะ ความสนุกของความตายนะฮะอยู่ใกล้ๆผมแล้วนะ
ใช้ควินโทนก็ไม่ได้
ไม่ทันนะฮะ เดี๋ยวเปลี่ยน skill กันเลยดีกว่านะฮะหน้าตรงนี้หน้าห้องบอส
เดี๋ยวแป๊บนึงนะมีปัญหากับ เอ็ม เอส config อะไรสักอย่างเนี่ย โอเคหายแล้ว เอาเลยลุยต่อ
ผมลืมชุบอีกแล้วนะฮะเขาตายเมื่อไหร่ไม่เคยบอกนะฮะ
อ๋อ อ๋อนึกว่าจะหมดโปรโมชั่นนะ ไม่ได้จะตานี้ไม่น่าจะเกี่ยวกับโปรโมชั่นที่ผมไปประกาศนะ
ไม่ครับผมเป็นคนประกาศเองนะฮะโปรโมชั่นนี้
<laughs> เอาละ
สอง เอ็กซ์ Hell ขอมือดีนะฮะ
ตอน ขอ L X L สองมือดีชุบปี
ชุบ ฟรีนะฮะเราชุบฟรีนะฮะขาดหนึ่งคน ที่ขาดคือเลเวนนะฮะแต่ชุบแต่ Elsword นะฮะ
ซะอย่างนั้นนะ
บัฟทันด้วยนะฮะ
โอ
แม่น้มากหกสิบนะฮะนาซอสนะฮะอินเทอร์
ย มัน อือหือ
เตอร์นะฮะหกสิบนะฮะกดทำไม่ตายวิ่งเลยนะฮะ
เอ้ยสับแหลกด้วยริปเปอร์นะครับ ตามด้วย
Atomic Field แตกไปแล้วนะ
หลุมดำ อะไรเอ้ย <laughs> แตกเร็วฮะรู้สึกแผ่นนี้อะตอมิกจะแตกเร็วแปลกๆ โอ้ยกระเด็นนะครับ อือหือเอาปืนทุบอีก
ทำไมผมไม่เห็นกระเด็นเหมือนคนอื่นเลยนะฮะ
ทำไมคุณไม่กระเด็น
ค่อนข้างจะไปไกลกว่าคนอื่นนะฮะ
อ๋อ <laughs> กระเด็นไปไกล ไอตอนนี้ผมสังเกตไม่เห็นครับ มันกันมันกันอะไร
กันเวทนะฮะ
ออกกันเวทเลยครับ
เกาะสีฟ้านะฮะเกาะสีเดียว Atomic Field นะฮะ
โอ้ย นี่ก็ ริปเปอร์มันเลยครับริปเปอร์เสร็จ
ผมถอยก่อนนะฮะ Atomic Field ยังยังไม่เสร็จนะฮะ
ไปนะครับไม่อยู่ โอ้ย โดนอีกแล้วฮะ ม จะรีบมิกไปไหน
มันยิงลงมาแล้วฮะ
อ๋อพอมันเปลี่ยนเป็นการกายภาพว่าเอ้าตาย เอ้าเฮ้ยเลือดมันยังสิบเก้าหลอดอยู่เหรอเฮ้ย
เลือดเต็มมันสามสิบกว่าหลอดนะ
เฮ้ยมัน โอ้โหไม่ไหว ทีมนี้ ต้องมีจุดอ่อนแน่เลย <laughs> โดดโดดโดดอืม
แย่แล้วนะฮะกลางแป๊บหนึ่งนะฮะ
รออยู่นะรออยู่ เอ้าอะไรกลางแป๊บเดียวแตกแล้วเหรอโอ้ไม่ไหว
กลางแป๊บหนึ่งไงฮะอย่างที่บอกตอนแรกนะฮะ
กลางแป๊บหนึ่ง
กลางแป๊บหนึ่ง
โอ้ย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 เดี๋ยวผมทุบให้ไม่ต้องไม่ต้อง อ่าทุบให้พอดี
กดไม่ทันแล้วนะฮะ
โอ้โห แล้วมีมีใครได้อะไรม่วงๆไหม
ไม่มีนะผมอยากได้แว่นนะฮะ
ไม่มี
อย่างที่บอกไว้ตอนแรกนะฮะ
ไม่มี ว่าไม่มีเลย
เหมือนของบอสจะไม่ได้ด้วยนะฮะเมื่อกี้
stamina เหลือไหมครับ
ไม่เหลือฮะ stamina หมดแล้วนะฮะนั้นเราจะขอลากันตรงนี้เลยนะฮะ
หมด โอ้โห
กับผมบอสโนเกมเมอร์ทีวีนะฮะเจอกันใหม่คราวหน้านะฮะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ